BMW X1 ปี สองพันสิบสาม ครับ ตัว หนึ่งจุดแปด S-DRIVE เบนซินครับ สีเดิมน้ำตาล มีแม็ก สีรอบคันสวยครับ ให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย สวยเลย ดูรอบตัว สวย แม็กเลนโซ่ สวยๆเลย ใครหาอยู่ใช้ ใครหาใช้อยู่สบาย S ได้ หนึ่งจุดแปด แม็กเลนโซ่ สี่ล้อ ยางปีสองพัน ถ้าจะจำไม่ผิดประมาณยี่สิบสองนี่ครับ ใช้ได้สบาย สวยๆเลย ดูภายใน ภายในก็ครีมเดิมสวยครับ เบาะหนังคู่หน้าไฟฟ้า จอครบ จบไฟฟ้าใช้ได้ทุกอย่าง เบาะหลังก็สวย หางของหลังคาสวย จอด้านบน ปุ่มสตาร์ท เกียร์เกอร์ปกติทุกอย่าง บอดี้เดิมสวยครับ บอดี้สวย เบาะพับได้ นี่อุปกรณ์ยังอยู่ ทรงสวยเลย กุญแจ ปุ่มสตาร์ท ไม่มีไฟโชว์อะไรนะครับ ไมล์สองแสนสอง จอเล่นได้ แอร์เย็น เกียร์เข้าปกติหมด จอก็เล่นได้ปกติหมด แอร์เออเย็น ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทุกอย่าง ใช้ได้หมด ไฟไฟติดครบ เครื่องเดิมๆ บอดี้สวย สติ๊กเกอร์อยู่ครบ สีเดิมๆเลย สภาพดีครับ เอาไปใช้งานได้เลย เปิดราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ สนใจติดต่อได้ครับ